มาดูน้ำกันนะครับ ตอนนี้ คันขอบแก้มลิงนะครับหนองวัดชนังก็ท่วมหมดแล้วครับมาดูทุ่งหมู่12นะครับ ว่าท่วมเยอะไหม นะครับ ตอนนี้น้ำก็ ขึ้นระดับ สันกั้นน้ำแล้วนะครับ เกือบเสมอแล้วครับอีกประมาณ10 เซนครับ ที่จะขึ้น บ่า นะครับจุดไหนต่ำก็ท่วมแล้วนะครับ อย่างที่เห็นครับ นี่แหละครับ ทุ่งหมู่12ครับ ไม่เห็นเขาครับ เบิดแล้วครับ ท่วมเบิดแล้วครับ ตรง ที่เคยท่วม ที่เดิมครับก็น้ำบ่าตั้งแต่เมื่อคืนครับ น้ำข้าม ถนนตั้งแต่เมื่อคืนครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับเพราะว่า ฝนตกทั้งคืน แล้วแต่ หน่วยงานเราจะต้องแก้ปัญหานะครับช่วยเหลือพี่น้องให้ท่วมด้านล่างนะครับ ตอนนี้น้ำก็ นี่แหละครับ ล้นคลองเพราะว่าเป็นทางน้ำเก่าครับ น้ำมาปีไหนก็เหมือนเดิมครับ ท่วมฝั่งนู้นครับ จากนี้ไปถึงหมู่12คลองมองไม่เห็นแล้วครับ ยาวไปเลยครับนนครับ
ครับสำหรับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2564 เวลา 14:50 น.กับผมนายศิริศักดิ์ประคองผู้ใหญ่บ้านตำหนักหมู่ที่ 11 ตำบลตะเคียนรามขออนุญาตรายงานสภาพน้ำในพื้นที่หมู่บ้านตำหนักหมู่ที่ 11 ตำบลตะเคียนรามนะขณะนี้ มวลน้ำได้ไหลมาสมทบเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับตอนนี้ไอ้ถนนเส้นทาง จากบ้านตำหนักไปบ้านโคกสะอาดหมู่ที่ 13สูงประมาณ 30 เซนจากพื้นถนนนะครับ ก็ สำหรับ พื้นที่นาของเกษตรกร ตอนนี้ก็ท่วม เสียหายหมดนะครับมองไม่เห็นต้นข้าวเห็นแต่น้ำ อันนี้ก็ขอรายงานสภาพน้ำณตอนนี้ของบ้านตำหนักหมู่ 11 ให้ ได้ทราบนะครับ ระวังระวังหน่อยเด้อ ระวังระวังหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ฝนก็ตกยังไม่หยุดเลยนะครับ ยังตก มาอย่างต่อเนื่องน้ำก็รู้สึกว่าจะเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนเกือบจะทะลัก เข้าไปในเขตหมู่บ้าน ในพื้นที่หมู่บ้าน ซึ่ง ได้เดินตรวจสอบ ดูตามหมู่บ้านซึ่งตอนนี้ก็เข้าไปถึงหมู่บ้านเป็นบางส่วน นะครับแล้วก็ พื้นที่โรงเรียนบ้านตะโสมก็ เข้าไปในพื้นที่โรงเรียนได้เต็มพื้นที่สนาม อันนี้ก็ขอรายงานเกี่ยวกับสภาพน้ำในพื้นที่ของหมู่ 11 ตำบลตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์ ให้ได้รับทราบนะครับ
ขึ้น
ตั้งแต่มันขึ้นนะ
แมน มันเพิ่มเลยนี่ ไป ขี่เร็วๆเลยเด้อเพราะว่าวิดีโอเกิน5 นาทีส่งให้นักข่าวบ่ได้ เอ้ย ทางหน่อยทางหน่อย
นิมนต์นิมนต์ นิมนต์ครับ
แต่เร็วๆครับ เอาเมื่อกี้เดินมา ถ่ายมาบรรยายมา แต่ว่าส่งไม่ได้นะครับมัน10 กว่านาที เพราะว่าวิดีโอห้ามเกิน5 นาทีนะครับ ต้องส่งนะครับ อันนี้ก็แนวกระสอบทรายกั้นนะครับที่ต่ำที่มันท่วมนะครับ
ลื่นลื่นลื่น
เลื่อนนะครับ อันนี้ท่านสอบตนะครับ ลงใหม่นะครับ เดี๋ยว ไปครับก็ นะครับ ท่วมหมดครับอันนี้พี่น้องก็มาช่วยกันขนถุงทรายนี่แหละครับ เยอะแยะครับจิตอาสานะครับบ้านโคกใหญ่โคกสามัคคีนะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับ ถนนสัน ไฟ อ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูก็ ล้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้อยู่หนองแมกชนังก็ล้นนะครับ เราช่วยกันครับ ช่วยกันทำ นะครับ ก็ดูเราระดับน้ำนะครับตอนนี้ ใช้มอไซค์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิน5 นาทีเนี่ยส่งไลน์ให้ นักข่าวไม่ได้นะครับ นะครับก็เลยใช้มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อความรวดเร็ว เมื่อกี้ผมเดินไปวัน10 กว่านาทีนะครับ ระยะทางก็มัน700-800 เมตร ตอนนี้ใช้มอเตอร์ไซค์ นะครับเพื่อจะรายงานให้ทางนักข่าวช่อง 7นะครับ แล้วก็นักข่าวศรีสะเกษได้ทราบนะครับ
มีน้ำดื่มไหมครับน้ำดื่มธรรมดาน้ำดื่มน้ำเปล่า
นะครับตอนนี้กำลัง เลาะอยู่ครับ นะครับ มาดู ความแรงของน้ำหน้า สปริงเวย์นะครับ ก็นี่แหละครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ แรงมากนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ น้ำ เยอะมากนะครับพี่น้องประชาชนก็มาช่วยกันนะครับ ทำพนังกั้นน้ำนะครับหรือ ปั้นกระสอบทรายนะครับ ก็ถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้พอดีนะครับ